ใบบุญนี้เดี๋ยวว่าพวกอะ ใบบุญ เห็นไหม นี่อัดมันหวาน มีตอแตงกล้วยด้วย ใบบุญมานั่งเล่นเฉยๆ ใบบุญ
นวดคอ
ใบบุญ
ตอนนี้น้องใบบุญนวดแล้วนะคะ
เย้
<laughs> นวดคอให้โฟกี้นะคะ
ใบบุญเย้ไอ้จ้า
<laughs> คนจะนวดเนาะ
ไปไหน
เดี๋ยวนวดให้โฟกี้เหนื่อยเดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวหนูใบบุญนวดให้
ใบบุญไม่เล่นเลยไม่เล่นพ่อมานอนด้วยเฉยพ่อมาหาเฉยพ่อจะไปตัดหญ้า
กำลังตื่นนะคะนี่น้องใบบุญกำลังตื่นนะคะ
ใบบุญ อย่ามาทำพ่อแรงคนปวดมือไปหมดแล้ว นวดให้พ่อหน่อยดีๆทำเบาๆนวดทำไมหนักจัง ใบบุญดี
เจ๊กะจีอะ
เนาะ ทำอะไรแรงจัง ลูกสาวพ่อ ดูลูกสาวพ่อทำจะมานั่งทับคนยังไงเยอะ สิ ดูสินวดให้พ่อสิ
ยกขานวดนะ
ไอ้ยทำอะไรแบบนี้เยอะ โอ้
นวดได้อ่ะนวดแล้วนวดแล้ว
นวดสิ พ่อมาเล่นนวดแล้ว
นวดนวด
โอ้ นวดให้พ่อดินวดไหล่ให้พ่อดินวดไหล่ให้พ่อดิเออนวดนวดให้พ่อ
นวดนวดแล้ว
เอ
นวดเอ๊ะเก่งจังเลย
อเก่งมาก นวดอีกนวดอีก นี่ ขาเดี๋ยวไปทำอะไรอีกนวดกับนวดดีๆวะโอ้ นี่
อ่ะนั่งนวดแล้วนั่งทับแล้วนะ
นั่งทับเลยนะ อยากจะนอนทับโอ้อยากนอนกับพ่อโอ้นอนกับลูกนอนครับนอน โอ้ลูกสาวพ่ออยากนอนกับพ่อลูก เดี๋ยวพ่อให้นอนนอนดี นอนดีๆแล้วลูกนะ
พอแล้วนอนแล้วนอนแล้วหลับ
ทำไม
หลับแล้วหลับแล้ว
นอนกับพ่อพ่อให้นอนนอนสิเออ โอ้ หนูเอากับพ่อครับนอนไปลูก นอนดีลูกนอน เพื่อนกางเกงพ่อมดเลย โอ้นวดให้พ่ออีกนวดให้พ่ออีกนวดนวดนวด นวดดีหน่อยดิ นวดดีนวดดี นวดดี นวดมาจะทำพ่อแรงเนาะพ่อเจ็บโอ้
เอาขาด้วยขาด้วยนวดขาด้วยมือด้วย
เฮ้ยเว้ย พ่อพี่ไปบุญเอง ขาหลังอ่ะ ตอนนั้นขับไปไหน ก็ไปไหนตาดีดิ
นอนทับเลย
นอนกับพ่อละ ไอ้พ่อนอนด้วย โอ้นอนนอนนอนโอ
ทับท้องพ่อแตกแล้วนะน้อง
้ เอานอนด้วยกันมานอนด้วยกันเนาะ นอนด้วยกัน นอนด้วยกัน
นอนเลยหลับตาไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะน้องใบบุญ
นอนกับพ่อโอ้ นอนอยู่นอนกับพ่อนอนอยู่นอน
หลับแล้วพ่อกี้หลับแล้ว พ่อกี้หลับแล้ว ดูปลุกด้วยพ่อ <laughs> เกรงหลับแล้ว หลับแล้วจะทำยังไงคะพ่อกี้แกล้งหลับน้องใบบุญจะทำยังไงคะ <laughs> นวด <laughs> โอ้นอนข้างๆ <laughs> นวด <laughs> นี่ <laughs> นวด นวดแล้วนะคะนวดแล้วนะ นวดเอวแล้วนะคะนวดเอว <laughs> เปลี่ยนท่าแล้วนะคะโอ้โหนวดแล้ว <laughs> นวดเอว
โอ้ยคนจะนอนจะมาทำอะไรพ่อนอนก่อน
<laughs> นอนแล้ว
มันแกล้งอะไรมันแกล้งมันลื่นล้มทั้งคนดิคนนี้ดิ โอ้ยนี่กวนพ่อจริงเขาจะนอนเลยไม่ได้เลยใบบุญ
ทำไมบุญนวด
ที่นอนเยอะแยะไม่ไปนอนนะมาเบียดไอ้ช่วย
ไปดูนะคะ วันนี้น้องใบบุญนวดให้พ่อพรุ่งนี้พ่อจะเป็นยังไงคะพ่อจะปวดมากกว่าเดิมเลย
ฮะ
<laughs> เป็นทูนหัวแล้วนะ
โดนหัวแล้วเห็นไหม
อาเจ๊หมวยมาช่วยแล้วพ่อ
ลุกขึ้น
ที่ลังกาลง เจ๊หมวยห่วงลูกนะคะนะ
พ่อ
ไปดูอาการพรุ่งนี้ไม่พูดไปแล้วอาการพ่อพรุ่งนี้
ขา ขาพ่อเดี๋ยวไอ้ยุกก่อนให้พ่อขาออกก่อน
จะปวดเมื่อยมากกว่าเดิมหรือเปล่า ลุกแล้วลุกแล้วรีบรีบ หนูแม่เรียกไปแล้ว หนูแม่บอก โอ้ ดินเต็มเลยดินน่ะ อ๋อนวดอีกละ นวดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นอย่างนั้นนะพูด
อ่ะนวดนวดนวดแล้ว นวด นวดเอาขานวด ขานวดเออนวดเก่งมากเก่งมาก นี่ อันนี้ไม่ได้นวดแล้วนะน้องใบบุญนี่ทับแล้วนะทับแล้ว แหม
โอ้ที่นอนเยอะแยะไม่นอนเลยเนาะให้พ่อนอนก่อน
โอ้ลมแรงมากเลย เที่ยงแล้วนะคะลมยังแรงเลย <laughs> เจาะยางเหรอ
นอนนอนมานอนด้วยกันมา นอนด้วยกันมา นอนด้วยกันนะลูก ไม่นอนไม่นอนแล้วมันทำอะไรพ่อแบบนี้
<laughs> ไล่ไก่แล้วไก่เต็มเลยนะ
ตาหลังตาหลัง
ไม่บุญ ไก่เต็มคอกเลยนะ ไก่มาเต็มบ้านใบบุญเลยนะ
ไปไล่ไก่ไปไล่ไก่ไป ไปไล่ไก่ไปไปพ่อจะไป
แม่เหมยก็ไม่รู้จักไล่ไก่เลยแม่เหมยนี่กินอย่างเดียว
พ่อจะนอนแล้วไม่ได้นอนเลยเนี่ย
<laughs> ไก่กับช้างอยู่ด้วยกันนะคะ
โอ้ย
ช้างก็ใจดีนะคะไม่ไล่ไก่เลยนะคะ
โอ้ยนอนทับพ่อ นอนทับตักพ่ออ่ะนอน โอ้มาจับมือกัน
โอ้ลมแรงมากเลยพ่อ
สาวพ่ออยากนอนอยากนอนทับพ่อ สาวพ่อนี่ สาวพ่อนี่
เอาอีกแล้ว กลัว ไม่ยอมนอนนะพ่อกลัวเสียเปรียบพ่อ ไม่บุญไก่เต็มเลย
ตาหลังมาเตะพ่อทำไมเยอะ ที่นอนเยอะแยะไปนอนไหน นอนตรงนี้โอ้ยอยากนอนตรงนี้ก็ไม่บอกพ่อเลย ลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อนี่
ไปไล่ไก่เร็วเร็วเร็ว
ลูกสาวพ่อมันอ้อนพ่อมันอยากได้อะไรเนี่ยวันนี้มันอ้อนพ่อแต่วันนี้มันไม่ทำพ่อแรงวันนี้ มันอ้อนพ่อมันอยากกินอะไรนี่
อย่าได้กิฟค่ะกิฟหนูหายหมดเลย
อยากได้อะไรพ่อจะไปตัดสับปะรดนี่จะไปหาสับปะรดให้แม่กินก่อน โอ้ย ทุนทรัพย์ไม่มีเลยวันนี้ ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะลูกสาวพ่อเนี่ย สาวพ่อสวัสดีจ้าถ่ายรูปให้หน่อยเร็วถ่ายรูปให้หน่อยเร็วจ้า ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อ
จับภาพไม่ทันหรอกพ่อเดี๋ยวไง <laughs> ดิ้น
สาวพ่อลูกสาวพ่อ
แม่
ตามนี้มาถ่ายรูปไปดูด้วย ลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อจีน สาวพ่อน่ารักนะลูกสาวพ่อไม่รู้ดื้อหรอกลูกสาวพ่อเนี่ย
โอ้ ฝุ่นเต็มเลย
ต้องจับแต่หัวพ่ออย่างเดียวแบบนี้
ลมแรงมาก
สาวพ่อ สาวพ่อพ่อจะไปตัดยาแล้ว เนี่ยมาขามาเตะพ่อแล้วมันบาปนะลูก
ไม่เหมยเรียก
แม่เรียกแล้วไปไปหาแม่ไปแม่ไม่เรียกแล้วไป
เรียกแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับ สวัสดีครับ